สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเต้ยนะครับ BMW MOTORRAD ชื่อชาวตัวเห่าโคราชนะครับผม เอ่อคนอื่นเขาน่าจะรีวิวไปหมดแล้วนะครับ แต่ผมเพิ่งมีรถมาให้ทุกคนดูนะครับ ก็คือ S พัน R ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่จริงสีนี้จะเป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่าแต่ว่าทาง BMW Thailand นะครับนำเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสี่ กับสเปค M Sport นะครับ จะไม่ใช่ตัว M Package นะครับผม อ่าสีตัวนี้จะเป็นสี Light White นะครับ S พัน R เครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซีซี นะครับ หรือว่า พัน ซีซี นั่นเอง พลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้าครับ แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สี่สูบเรียงนะครับผม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จะมีปีกงอกออกมาแล้วนะครับ บริเวณจุดนี้นะครับ ที่หลาย ๆ ท่านเคยเห็นนะครับ แต่วันนี้ผมจะให้ดูตัวสเปคนะครับ ตัว M Sport เนาะที่เป็นสีขาวนะครับ หรือว่าสี Light White นะครับ สีของเขานี่ชื่อว่าสี Light White นะครับ เป็นสเปค M Sport ไม่ใช่ M Package นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบๆกันครับ บริเวณชิวด้านหน้าของเขานะครับ ก็จะมากับชิวสีใสนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว fairing นะครับ ชุดสีสีขาว แล้วก็คาดด้วยสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นสีดำแล้วก็มีคลิปออกสีฟ้าๆนะครับ ที่เรารู้จักกันในนามสี tricolor เอง ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพามาดูตัวครีบนะครับ อ่า ครีบซ้ายขวาของเขานะครับ ก็จะเป็นสีขาวตัดดำแบบนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับบังโคลนก็จะเป็นสีขาวเนาะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันกันครับ ถัดมานะครับ บริเวณ fairing นะครับ ชุดด้านข้าง ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สีแดงที่มีคำว่า อาร์ อาร์ นะครับ แล้วก็มีสีกรมแล้วก็สีฟ้านะครับ ก็จะมีโลโก้ บี เอ็ม นะครับ fairing ด้านข้างตรงปีกนะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ อ่า ถัดมาเลยนะครับ บริเวณปั๊มเบรกนะครับของเขา ตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกที่ตีโลโก้ M มานะครับ แล้วก็มีการไร้สีบนสีฟ้านะครับ ที่จริงแล้วปั๊มเบรกตัวนี้จะเป็นปั๊มเบรกของนิชชินนะครับ เป็นปั๊มเบรกของนิชชินนะครับ แต่จานเบรกเนี่ยจะเป็นของ Brembo นะครับ ให้มาจากโรงงานเลยนะครับผม สเปคตัวรถผมอาจจะไม่ได้พูดแบบเรื่องเทคนิคต่างๆนะครับ แต่ว่าจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมมิติของตัวรถแล้วก็ ชุดสีหรือว่าพวก part fairing ต่างๆ ที่แตกต่างจากสีดำกับสีแดงนะครับ บริเวณแข้งเครื่องนะครับ ก็จะเป็นตัวแข้งเครื่องสีดำนะครับ บริเวณถังน้ำมันนะครับ ก็จะมีความแตกต่างก็คือ ถังน้ำมันตัวนี้จะเป็นฝาถังสีดำนะครับ ถ้าเป็นสีแดงกับสีดำจะเป็นฝาถังสีบอลเทานะครับผม บริเวณชุดหน้าก็จะคล้ายๆกันนะครับ แตกต่างกันไหมก็ไม่มีข้อแตกต่างกับสีดำกับสีแดงเลยนะครับ อ่า มาดูข้อแตกต่างบริเวณจุดที่สองคือบริเวณเบาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หนังอาคันทาร่านะครับ บริเวณจุดนี้แล้วก็มีการเย็บนะครับ ปักเป็นตัว M Performance มานะครับผม ก็ถือว่าเพิ่มความสวยงามไปนะครับ ถัดมานะครับ บริเวณแฟริ่งฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะคล้ายๆฝั่งด้านขวาเลยก็มีชุดนะครับแฟริ่งที่เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็คาดด้วยสติกเกอร์สีฟ้านะครับ แล้วก็สีกลมสีแดงนะครับ มาพร้อมกับระบบ Quick Shifter นะครับ ตัวนี้ Quick Shifter ตัวนี้จะเป็น Quick Shifter Up Down มาจากโรงงานนะครับ ให้พลังอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านะครับ S พัน R คันนี้นะครับผม แล้วก็เทคโนโลยีใหม่ครับที่เข้ามาก็คือ Sensor Power Slide Control นะครับ บริเวณจุดนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามา รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแฟริ่งชิ้นหลังที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ของปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็จะมีแฟริ่งบริเวณท้ายนะครับที่เปลี่ยนไปด้วยเนาะแต่สเปคก็คือจะให้แฟริ่งที่เป็นตัวข้อเบาะให้มาด้วยนะครับ ก็คือไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ แล้วก็พักเท้าหลังนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มเช่นกันนะครับก็จะมีสติกเกอร์นะครับโลโก้ อาร์ อาร์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับสี Light White หรือว่าสีขาวคันนี้นะครับ สีขาวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าพัน บาทนะครับ ส่วนสีแดงนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สีดำจะเป็นสีเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับสำหรับสีขาวนะครับ วางดาว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผ่อน สี่สิบแปด งวดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือว่า หกสิบ งวดก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หรือว่าวางดาวอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบแปด งวดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็ หกสิบ งวดนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มีการผ่อนแบบบอลลูนด้วยนะครับ ก็ติดต่อผมได้เลยนะครับ เซลเตอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สี่ แปด ห้า สาม เก้า แปด สามารถยื่นนะครับ เอกสารออนไลน์ผ่านช่องทางไลน์ได้นะครับ ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะครับสำหรับ S พัน อาร์ คันนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ